ค่ะน้องภู เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ flynow Outlet นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับรถเก่าๆไว้มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวมาหาพาไปดูนะคะ อันนี้เป็นจักรยานแบบสามคนปั่น
นั่งสามคน
นะ นี่กล้องสมัยโบราณ ปะ น่ากลัวไหม
น่ากลัวตรงหัวมุมเมื่อกี้
มาก เหมือนแบบเมื่อกี้นี้ทางเข้ามาแบบ
เฮ้ยดูรถคันนี้สิ
นี่เก๋ไหม
ถ่ายเร็วเอากล้องเธอมาถ่ายเร็ว
เก๋ไหม
รอใหญ่แบบบ้า
ถามว่าปั่นได้จริงไหมปั่นได้จริงแต่แบบ ล้อใหญ่มาก นี่รถไฟฟ้าเนี่ย
เอามึงเอาไปถ่ายเลยอะ
ถ่ายอะไร
เนี่ยพูดไปถ่ายไปเลย
นี่ค่ะรถในฝัน เบนด้วยของแท้จะบอก ตามเรามา อันนี้เป็นแบบเปิดประทุน คันนี้เลิศอะสีดำ ดูดีไซน์ซะก่อน โบราณขนาดไหน เก๋ๆอ่ะ เลิศนี่มีเขียนไว้ว่า จากัว ไอ้ยะ แพงเวอร์ ต่อไป นี่คันนี้เก๋ๆ จากัวอีกเหมือนกันนะคะเป็นแบบรถเหมือนสมัยแบบ ไอ้นี้เลยอะเอลวิสอะไรอย่างงี้ ดู จากัว นี่สีขาวเหมือนรถทูตเลย ของแท้ค่ะมีคนยังใช้อยู่ ชมไปเรื่อยๆนี่ บรรยากาศรอบๆมีภาพวาดแสดงนิทรรศการต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ
รถสวยจริง
ใช่รถสวยมากคือแบบสวยจริงอ่ะอันนี้ก็เปิดประทุนอีกแล
ตรงนี้ก็ในกระจกสวยมาก
้ว เปิดประทุน
แล้วไหนคือทางออก
ออสติน อะไรเนี่ย ฮาเล่ฮีเล่ จะให้ดูว่ากระจกมองข้างเป็นแบบอย่างเงี้ย รถอะดูข้างในดิ รถมาก
ต้องออกทางไหนหรอ
ออกทางเดิม นี่ค่ะนี่ค่ะสุดท้ายแล้วเป็นแบบTriumph เล็กๆน่ารักกระทัดรัดเวอร์ แบบ เก๋เก๋เก๋ อ่า นี่ โอ้โหทรัมเป็ตสมัยโบราณ <laughs> นี่ค่ะ
ค่ะ
ตามสิ้นสุดการเดินทางบอกจบรายการดิคะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาชมรถที่สวยงามกัน
หมดแล้ว
ครบแล้วค่ะเราควรจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
กลับได้แล้ว ค่ะ
ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ